เคลื่อนไหวไปมาจะเดินจะจะนอน จะพูด จะทำ ค่อยๆเคลื่อนไปกันอย่างเงี้ย ถ้าเข้ามันจะชัดขึ้นชัดขึ้นมันจะเปลี่ยนแปลงได้ เดี๋ยวไปดูคนอื่นนะดูเรา
ถ้าไม่มีสติตอนแรกก็ยากเหมือนกันครับหลวงพ่อครับ
มันไม่ว่าตอนแรกตอนหลังมันทุกตอน
ครับ
ต้องทำมันไปไปเรื่อยนะเข้ามันจะชิน
ครับ
นะเข้าจะมีมาตรฐานมันขั้นต่อไปมันสูงขึ้น
ครับ
ไม่ใช่ทำแล้วได้เลยงั้นมันก็สำเร็จกันหมดแล้ววะ
อืม สาธุ ใช่ดิ
เหมือนเราชินทางแล้วมันจะไม่กลัวเลย
ครับ
จะรู้ทุกหลุมทุกบ่อไปถึงอย่างนี้มันจะต้องเป็นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ไปเรื่อยๆ ความรู้ไม่ได้เกิดอยู่ใน ในคนอื่นนะ แล้วเรียนจำก็ยังไม่ใช่นะไม่ใช่ความรู้ที่แท้จริงการกระทำเนี่ยความรู้ ประสบความสำเร็จอยู่ที่การกระทำ
หลวงพ่อครับแล้ววิธีพิจารณาเวลามีกิเลสตัวเนี้ยตัวหนึ่งคือเมื่อเห็นเราดีรู้สึกว่าเราดีกว่าคนอื่นมีอุบายอะไรที่ทำให้ความคิดนี้หายไปไหมครับหลวงพ่อ
อุบายเนี่ยมันไม่มีหรอก ไอ้ที่ดีก็ไม่ต้องไปเปรียบเทียบกับคนอื่น เราทำของเราไปเรื่อยๆเรารู้ว่าดีแล้วสงบดีเรียบร้อยดีการงานดีอะไรเราก็ทำของเราไป แต่เองต้องทนให้ได้
ครับ
เสียงมันมาแทรก
ครับ
มันทำให้เป๋ ระวังใจอย่าไป โต้ตอบเขา
ครับ
บางคน ที่ทำอะไรไม่ดีเนี่ยไม่ค่อยมีคนอิจฉาใช่ไหม
ครับ ครับ
พอมีทำอะไรดีๆต้องมีคนอิจฉาต้องระวังละต้องระวัง อย่าไปแคร์ ถ้ากลัวแล้วทำไม่ได้เลย
ครับ
จะทำความดีไม่ได้ สรรเสริญก็เหมือนกันอย่าเพิ่ง
ครับ
อย่าไปเชื่อมันเราทำเชื่อที่ แค่ที่เราทำพอ
ครับ
แล้วเข้ามันจะแกร่ง เดี๋ยวไม่มีใครทำให้เนาะเราต้องทำเอง ไม่มีพระเจ้าองค์ไหนมาเป็นขี้ข้าเราหรอก
ครับ
เขาเป็นพระเจ้าไปแล้ว ก็ทำหนักเข้าหนักเข้าเราก็จะเป็นเหมือนเขานั่นแหละ
ครับ
แสดงว่าคำสอนไม่ได้เกิดจากการอ้อนวอนนะเกิดจากการกระทำทั้งหมด นั่นคือ ชัดเจนชัดเจน เราไม่ทำเราก็ไม่รู้ มันมีปัญหาเยอะค่อยๆแก้มัน มันสอนกันไม่หมดหรอกสอนกันไม่ได้ เรื่องของสมาธิก็สอนกันไม่ได้ต้องฝึกเอาเอง
ครับ
ไม่มีครูคนไหนที่สอนได้หมดนอกจากเราคิดเองแก้เองหลีกเลี่ยงทางที่มันเป็นทุกข์
ครับ
เมื่อไรยังมีความโศกเศร้า ไม่ยุติการโศกเศร้าแล้ว ได้ความรักไม่เกิด
ครับ
ความรักมันสุดยอดของ การปฏิบัตินะ
ครับ
เพราะความรักมันไม่มีความเกลียดอีกเนี่ยโอ้โห มึงด่ากูก็ไม่เกลียดอย่างเงี้ยเนาะ
ครับ อืม
แล้วไม่มีการขัดแย้ง อันนี้สุดยอดนะความรักอันนี้
ต้องทำยังไงถึงความรักนี้จะเกิดครับหลวงพ่อ
โยมต้องนิ่งให้ได้แล้วแก้ปัญหาทั้งหมดให้ได้ เหมือนเองตักข้าวทำไงจะอิ่มมันก็ต้องใส่ปากให้ได้เคี้ยวให้ได้เคี้ยวให้ละเอียดให้ได้ ไม่มีวิธี
เขาไม่
ทำพึ่งเองตัวเอง อย่าไปประนามเขา
เขาไม่ ครับ
เขาเป็นของเขาอย่างนั้นอย่าไปจัดสรรเขาอย่าไปเปลี่ยนแปลงเขา
ครับ
ต้องเปลี่ยนแปลงเรา เข้าใจเนาะ
ครับ
เออไม่ต้องไปสอนเขาอยู่เฉยๆ
ครับ
สอนเราให้ระวังตัวเราให้ได้แล้วมันจะผ่านมันไปเอง
เขามายืนด่าเราเนี่ยต้องทำอารมณ์ใจให้รักเขาให้ได้เลย
ไม่ต้องรักเลยแล้วเฉยๆกัน
อ๋อเฉยๆก่อนนะ
เฉยๆกัน
ครับ
รักเนี่ยมันขั้นสูงสุดเว้ยนั่นมันเรารางวัลของสมาธิ
โอ้สาธุ
อืมแล้วสมาธิมีรางวัลนะเว้ยไม่ใช่ทำฟรีๆนะ
ครับ ครับ
<laughs> ทำแล้วมีรางวัลให้รางวัลชมเชย
ครับ
<laughs> เนี่ยตุ๊กตาทองมันอยู่ตรงนั้นตรงความรัก
ครับตุ๊กตาทอง
เหมือนเองปลูกต้นไม้สักต้นเนี่ยมันมีผลให้ออกวันนั้นเองยังมีความสุข
ครับ
จึงต้องดูแลยังไง ให้มันปลอดภัยให้ได้นะ
ครับ
ดูแลให้มัน มันชอบอะไรดูแลมัน แล้วเข้า ปัญญามันจะเกิดตรงนี้เกิดจากการกระทำ ไม่ใช่เกิดจากการอ้อนวอน แสดงว่าอาจารย์อยู่กับตัวเองเลยใช่ไหม สรุปแล้วอาจารย์อยู่กับตัวเองเองไม่ใช่ตัวเองเองก็ไม่เจออาจารย์ที่แท้จริง
ครับ
ชีวิตนี้ถ้าคิดไม่เป็นขาดทุนเว้ย
ครับ
สมองมันก็เท่ากันแต่ทำไมไม่หยุดคิด ใครดีใครถูกใครผิดเองต้องคิดให้เป็น ใครหลอกเราก็รู้ใครจริงใจกับเราเราก็รู้ แต่ต้องคิดเองให้เป็น
ครับ
อย่าไปเชื่อคำพูดอย่างเดียว ที่ฉันพูดทั้งหมดเองอย่าเชื่อนะเองไปใช้
ครับ
เดี๋ยวมีอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์เกิดขึ้นมีวิเศษเกิดขึ้นมีรางวัลเกิดขึ้นกับตัวเอง
ครับ
ไม่ประณามมันไม่ตีค่ามันไม่ไปตัดสินมันไม่ไปเปรียบเทียบมันกับเรา เราก็ไม่ต้องไปเปรียบเทียบกับเขาถ้าเปรียบเทียบเป็นจะเบรกหัวใจไม่อยู่ เขาทำไมไม่เหมือนเรานะ อะไรเงี้ย แล้วเราก็ทำไมไม่เหมือนคนอื่นอีกเอาแต่เนี่ยต้องตัวใครตัวมันไว้
ครับ
ต้องพึ่งตนเอง
ครับ
เข้าใจไม่ได้พูดอย่างเงี้ย
เข้าใจครับหลวงพ่อ
ภาษาไทยแท้ๆเลยเนี่ย จะว่าสอนกันอย่างเงี้ยซื่อๆอย่างเงี้ยมันเข้าใจง่าย
ครับ
ไม่ต้องเอาหน้านั้นหน้านี้มาสอนกันมากเลย จำไม่ไหว
ครับ
ทำอะไรจะให้เกิดผลสำเร็จมันต้องมีอารมณ์แห่งความรัก
ครับ
มีตัวเราอย่าไป อย่าไปรีบ
ครับ
อย่าไปร้อนยืดหยุ่นรู้มันจะมันจะได้ชัดในตอนเองนิ่ง แล้วมันจะชัดขึ้น
ครับ
มันจะแม่นขึ้น จะตัดสินถูกต้องนั่นแหละคือสัจธรรม
ครับ
ไม่ค้นหาที่อื่นไม่ได้แต่จะทำอยู่กับตัวเราเนี่ยแต่เราค้นหามันไม่เจอเราไปวิ่งแสวงหาหยุด สวยแค่นี้พอแล้ว มีศีลแค่นี้พอแล้วเนี่ยมันจะเดี๋ยวมันจะนิ่งมันจะชัดขึ้นชัดขึ้น ศีลคือปกตินั่นแหละ
ครับ
จะอย่าให้ใครควบคุมครอบครองเราเราอยู่อยู่จะอยู่ใต้อิทธิพลของการควบคุมกลัวโน่นกลัวนี่ไม่ใช่ ที่จะผิดศีลแล้วกลัวบาปไม่ใช่
ครับ
ต้องรู้ว่าไม่ดีผิดปกติ
ครับ แล้วก็ปกติไว้
<laughs> เออเดี๋ยวจะหาว่า จมพระบาลไม่ปราณีอะไรเงี้ยจริงๆเรานี่แหละเป็นคนทำเอง
ครับ
<laughs> เราจะได้ไม่อ่อนวอน
ครับ
พอเข้าใจเนาะแค่นี้ฉันว่าเหลือกินเองทำอีกกี่ปีก็ไม่รู้จะเข้าถึง
ครับ
เดี๋ยวมาส่งข่าวอีกมาส่งข่าวโอ้ได้ถึงนั่นแล้วเอ้ยนิ่งได้ตั้งหลายเวลาแล้วว่า รอด รอดทะเลาะเข้ามาตั้งหลาย หลายคนแล้วว่าอะไรเงี้ยมาชวนทะเลาะกูไปทะเลาะ คนไหนนิ่งคนนั้นชนะเว้ย
ไปทะเลาะขาดทุน
ขัดสุด <laughs> เสียเวลาเพราะความคิดตรงนั้นการทะเลาะกัน กูก็ดีกว่ามันก็เร็วกว่าทะเลาะกันเรื่อย ความโกรธคือความป้องกัน นะคนโกรธเนี่ยป้องกันตัวเอง
ครับ
จริงๆไม่ต้องป้องกัน มันทำอะไรแล้วไม่ได้แต่เราไม่สะเทือน
ครับ
ทั้งเขาทั้งเรานั้นเนี่ยสอนเนี่ย <laughs> ไม่ต้องไปแก้ตัวอะไรมันดูเฉยๆดูมันไม่ต้องแก้ปัญหาอะไรเลยเดี๋ยวมันจะหายไปเอง
ครับ
เดี๋ยวมันยุ่ง เอาไปทำกันเอง จนแม่แค่นี้เยอะแยะแล้ว เองอย่าลืมหลับหูหลับตาแล้วเองดูดูแล้วไม่มีอารมณ์ความรู้สึกยังไงเองปรับอารมณ์ของตัวเอง
ครับ
อย่าไปเปลี่ยนที่อื่นนะ
ครับ
อย่าไปเปลี่ยนคนอื่นนะ เปลี่ยนอารมณ์ของตัวเองนั่นแหละก็จะจบฝึกอย่างเงี้ย ลืมตามยังทุกข์เลยหลับตามันทุกข์ในใจ หวังโน่นหวังนี่ อยากให้ดีกว่าเหนือกว่ายังแก้ไม่ได้หรอกมันเป็นเรื่องของความคิด
ครับ
ป่ะดีแล้ว
ครับหลวงพ่อผมขออนุญาตเข้าไปถวายข้างในนะครับหลวงพ่อ
ได้ อ๋อ
ใส่ใส่หน้ากากให้ชิดด้วยนะคะ
เออ เอาละ
หลวงพ่อครับของพ่อเนี่ยผมกว่าจะหาได้ขอเมตตาหลวงพ่ออธิษฐานจิต
อ้าว ถ่ายอย่างนี้เดี๋ยวงานเข้าเพราะคนจะแห่กันมา
ไม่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 ลงครับ
ไม่ไม่ใช่ค่ะเนี่ยลงอยู่เนี่ยลงอยู่
เอาละเออเออ
ถ้าถ้าน้องจะทำวันหลังต้องบอกนิดนึง
อ๋อครับ